เราจะมาทำคลิปแกล้งเฟรมกันนะคะ ทุกคนก็คือพี่อ่ะจะไปป่วนเฟรมที่ห้องคอมนะก็คือตอนนี้เฟรมอ่ะเล่นเกมอยู่ที่ห้องคอมนะทุกคน
เขาเอาเฮ้ย เขาดิเฮ้ยเขาดิ
เต้นกับเขาดิ
ยิงตายหนึ่งตายหนึ่งเฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเมียกูเป็นอะไรไม่รู้อ่ะไอหมูเมียกูเอ๋ยไอ้เหี้ย
เอา เขาอยากเล่น
ขับรถเป็นแล้วเหรอ
ตายโอ้กูแตกอีกแล้วแตกอีกแล้วอะไรวะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Panraprae Channel นะคะ ก็ในวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำคลิปแกล้งเฟรมกันนะคะ ทุกคนก็คือพี่อ่ะจะไปป่วนเฟรมที่ห้องคอมนะก็คือตอนนี้เฟรมอ่ะเล่นเกมอยู่ที่ห้องคอมนะทุกคนพี่ก็จะไปทำการแกล้งป่วนเฟรมแบบเต้นป่วนนู่นนี่นั่นคือป่วนนะเอาเป็นง่ายๆเอาเป็นว่าป่วนตอนที่มันเล่นเกมดูซิว่าเฟรมแบบว่ามันจะหัวร้อนไหมหรือว่าแบบจะโมโหยังไงอะไรเงี้ยทุกคนนะก็คือแบบเนี่ยเห็นไหมพี่ก็จะแต่งชุดแบบนี้แล้วก็แบบว่ามีรอยทรงรอยสักโชว์เลยนะคนนะแบบดูซิว่าเฟรมมันจะมีการบ่นพี่บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคนนะแต่ทุกคนรู้ไหมตอนเนี้ยเฟรมกลับมาเล่นเกมมาทุกคนกลับมาจากบ้านพี่แบงค์ 4-5 ทุ่มบางทีก็เที่ยงคืนนั่งเล่นเกมยันตี 2ทุกวันตั้งแต่กลับมาจากบ้านที่สระบุรีเฟรมเล่นเกมทุกคืนเลยก่อนนอนทุกคนตี 2ตี 3พี่ก็เลยคิดออกได้ว่าไหนๆมันก็เล่นเกมแล้วอันนั้นแหละไปป่วนมันต่อ
เฮ้ยเฮ้ย กูเบื่อว่ะไปไหนอะ ไป
เฟรม
อะไร
เขาอยากเต้น TikTok อะดูดิ
เฮ้ยไม่ว่างไว้เล่นเกมอยู่
อะไรมานี่มาดูมาเต้นกับเขาเร็ว
เต้นอะไรเต้นอะไร
นี่ดูนี่
เฮ้ยกูโดนแฟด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  เข้าดันเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเฮ้ยกูโดนแฟดกูโดนแฟด เข้าเอาเฮ้ย เขาดิเฮ้ย
เอา
เขาดิเขาดิ
เต้นกับเขาดิ
ยิงตายหนึ่งตายหนึ่งเฮ้ย
นี่ดูเพลงนี้ดูเพลงนี้
จะเต้น TikTok มาแล้วมาแล้วมาตึงตัว ตายตายตาย
เดี๋ยว
เฮ้ยหมูวัดได้ไงวะ เฮ้ยกูโดนหลังกูโดนหลังกูโดนหลังโอ้กูโดนแฟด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 
เอา
เขาดิ ใครโง่ตายวะน่ะไอ้เหี้ยโคตรเอ๋อเลยสัส โอ้กูแตกโอ้โหกูแตกเลย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเมียกูเป็นอะไรไม่รู้อ่ะไอหมูเมียกูเอ๋อไอ้เหี้ย
เอาเขาอยากเล่น TikTok แต่แกไม่ได้เหรอ
โอ้ย เอาเฮ้ยไอหมูมึงไม่ยิงอ่ะเอาเดี๋ยวก็แพ้หรอก ไอหมูก็ไม่ช่วยเพื่อนดิ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย อะไรวะ
เอา เขาอยากเล่น TikTok ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยลูกสอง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  มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
นี่เพลงนี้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 
ขับรถเป็นแล้วเหรอ
โอ้ย เฮ้ยมา เป็นเหี้ยมันแม่งขี่แม่งมันเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เฮ้ย เฮ้ยเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่ดันไว้เดี๋ยวพี่นี่พี่โดดเข้าไปให้นะดู
เดี๋ยว
step พี่น้องเฮ้ย
เหรอ โอ๊ยตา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 ย
กูไปแล้วกูไปแล้วตาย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  เข้าดิเข้าดิเข้าดิเข เข้าเอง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 ไปไปแล้วไปแล้วเข้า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 ตายโอ้กูแตกอีกแล้วเอ้าเฮ้ยโอ้ยโอ้ยแพ้เฮ้ย
เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้
เฮ้ย อะไรวะไอ้หมูมึงดูไหม
เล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 โอเลเลเลโอ
เฮ้ย กูจะเล่นเกม ไป
โอเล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 โอ
เฮ้ ย
เอาเพลงใหม่เพลงใหม่
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอา เพลงนี้ไม่มันเพลงนี้ไม่มัน
อะไรของแกเมียกูเป็นอะไรไม่รู้ว่ะ
เพลงนี้ไม่มัน
ไอ้เหี้ยโคตรน่ารำคาญ AR แม่งอะไรไม่รู้มาเต้นโชว์กูเหมือนสวยมากมั้งไอ้เหี้ยชิบหาย
ทำไม
โหนกก็ไม่มีมีแต่อุ้มไอ้เหี้ยอุ้มจัดประหลัดบอกโอ
โอ้ ดูแกดิดูแก้ดิดูแกขับรถดิ
ยแพ้อย่าปวดได้ไหม
นี่เพลงนี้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 
อะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
ดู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 เพลงนี้ ดูดู
โอ้ยเหี้ยเอ้ยอะไรนักหนาไม่รู้เมียกูเป็นเฮ้ย โอ้ย
ปะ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 
เฮ้ย
ปะ
เฮ้ยโอ้โหเอาไอ้เหี้ยโง่ตายหมดเลย
เอา
แตก
ไป เพลงนี้ไม่มัน
เข้าดิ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  เฮ้ยเอากูโดนหายเอากูตายหายเอาเออดีจริงๆเหี้ย
ไม่เอาไม่เอา
เอากูแตกอีกแล้วแตกอีกแล้วอะไรวะ ไอ้เหี้ย 2-1แล้ว ไอ้น็อตมึงว่าเมียกูโง่ไหม
นี่นี่มันเพลงนี้
เพลงอะไร
ตา ตา
อะไรมาดิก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 ข้างแขนกูเนี่ยโอ้ย อีก2เกมก็จะชนะอยู่แล้ว
มันบีเดอร์ แหม
เฮ้ย
มองอะ
โอ้ยกูแม่ง
ไหนดูสิ
กูเข้านะกูเข้านะลบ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  ฮะ
เพลงนี้ไม่มันไม่เอา
ไม่เจอเอ้ยไม่ดึงตายหนึ่ง
เพลงนี้ไม่เอาไม่เอา
เข้ามีเข้ามีเข้ามีมีเข้ามีเข้ามีเข้า แตกหนึ่ง เข้าดีเข้าดีเข้าดีโอ้โหแม่งเอ้ยกูแม่งเมื่อไหร่เสร็จเนี่ยแพรเมื่อไหร่แกจะออกไปจากตรงนี้
อะไร เขาชอบรถไฟบ๊อบดูดูดู
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอากูลอยกูลอยกูลอย
เราไปฟังกันเถอะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอากูแตกแก แพรอะไรวะ
E I O
โอ้ ย มึงได้เพลงอะไรเอามึงได้เพลงอะไร
เต้นกับเขาหน่อยเต้นกับเขาหน่อย
กู
เราไปฟังกันเถอะ
ก็เต้นไม่เป็น ฮิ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 พอใจยังเฮ้ย
E I O เอาใหม่เอาเพลงอื่นด้วยขออีกเพลงหนึ่งขออีกเพลงหนึ่ง
โว้ย
ขออีกเพลงหนึ่ง
อะไรวะไอ้น้องมึงดูดิ โอ้
มาเต้นอันนี้ใส่เขาหน่อย
อะไร
เต้นเต้นเต้นนี้ใส่เขาหน่อยเอามา
คุยมาให้กูเต้นอะไรเนี่ย นะ พี่ ไป เอาไปตรงนี้ไป
เอา ทำไมโอ๊ยก็ทำเขาเหรอวะ เดี๋ยว
ไปจากตรงนี้ไปจากตรงนี้
ขอนั่ง
โอ้
ด้วย
ย ไอ้เหี้ยแต่ละคนเลยเนาะ
ขอร้องเธอได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำลงไป ให้อภัยไหม
เอา หวยเอ้ยเฮ้ยมันเข้ามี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 เข้า มีเข้า
เอาเพลงใหม่ทำไม
ตายหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย โอ้แตกอีกแล้วแตกเน็ตนั่งไปเลยเน็ตนั่งไปเลยโมโหแล้วรำคาญ
เอาไม่เอา
ไป รำคาญแล้วแอร์รำคาญแล้ว
มา ไม่เอา
ไปเลย ไป
มาเล่น
ไป
ก่อน เล่นกับเขาหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
เบื่อ
โอเคค่ะทุกคนเฟรมหนีไปห้องนู้นแล้วอ่ะโอ๊ยแกล้งได้นิดเดียวเองนะทุกคนนะก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ปวดแล้วเฟรมมันก็หัวร้อนเล่นเกมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka.